มี เอฟ ซี อยู่เมืองลาวเพิ่นว่าจื้นเจ้าคือบ่เว้าเรื่องน้ำท่วมอยู่เมืองลาวแน่ที่ว่าเขื่อนแตกนะคะก็เว้าถึง กูหลัดเมื่อยคันให้กูเว้าเรื่องนี้ประเทศอันนี้ กูจะไปเว้าหยังได้คะแต่ขายถ่านซื่อๆก็ยังถูกจับขย้อนจะให้กูไปเว้าเรื่องเขื่อนต้งเขื่อนแตกน้ำท่งน้ำท่วม แม่นบ่คะไปจบแยกง่าย
สาวลาวคนนี้ไม่ขอวิจารณ์น้ำท่วมในประเทศลาว เดี๋ยวกลัวกลับประเทศไม่ได้ สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับ พี่น้องทางเมืองไทยตอนนี้กับประมาณ หนึ่งทุ่มนิดๆ ทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว อย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับพี่น้อง ล่าสุดเนี่ยมีสาวลาวคนหนึ่งอาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกา ก็เธอออกมาแสดงความคิดเห็น เธอก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่ชอบทำคลิปแบบสนุกสนานนั่นแหละครับทุกท่าน ก็มี เอฟ ซี ไปคอมเมนต์กันเยอะว่าช่วงนี้น้ำท่วมในสปป.ลาว อ่าไม่วิพากษ์วิจารณ์เรื่องน้ำท่วมในประเทศลาวบ้างเลยเหรอ นะครับ เธอก็อัดคลิปออกมา อ่า อธิบายให้ฟังนะครับว่าในประเทศเป็นแบบไหนที่ผ่านมาก็คือเห็นเห็นกันอยู่นะครับ เดี๋ยวลองไปฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกท่าน
มี เอฟ ซี อยู่เมืองลาวเพิ่นว่าจื้นเจ้าคือบ่เว้าเรื่องน้ำท่วมอยู่เมืองลาวแน่ที่ว่าเขื่อนแตก นะคะก็เว้าถึง กูหลัดเมื่อยคันให้กูเว้าเรื่องนี้ประเทศอันนี้ กูจะไปเว้าหยังได้คะแต่ขายถ่านซื่อๆก็ยังถูกจับขย้อนจะให้กูไปเว้าเรื่องเขื่อนต้งเขื่อนแตกน้ำท่งน้ำท่วม แม่นบ่คะไปจบแยกง่าย
นี่แหละครับทุกท่าน เธอก็พูดถูกนะ เพราะว่าญาติพี่น้องยังอยู่ในประเทศลาว อ่า พ่อเฒ่าแม่เฒ่าก็ยังอยู่ในประเทศลาว ถึงแม้เธอจะอาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกาก็แล้วแต่ เพราะเธอก็เข้าใจระบบการปกครองในประเทศลาว เพราะว่าช่วงนี้นะครับ สถานการณ์น้ำท่วมในประเทศลาวเนี่ยท่วมหนักมากๆนะครับทุกท่าน เนื่องจากว่ามีการปล่อยเขื่อน ปล่อยเขื่อนลงมาประชาชนเนี่ยโอ้โหได้รับผลกระทบเป็นอย่างมาก บ้านเรือนประชาชนไม่ต้องพูดถึงนะครับ ไม่รู้กี่ร้อยหลังคานะครับ หายไปกับน้ำอ่า เดี๋ยวถ้าเธอไปวิจารณ์เนี่ย เดี๋ยวมันก็เป็นเหมือน อ่า ช่วงที่เขื่อนแตกในประเทศลาวนะครับ อ่า ตอนที่สาวหมวยปากเซวิจารณ์นะครับ ติดคุกห้าปี อ่า มีความคิดต่อต้านสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว อันนี้นี่คือข้อหาที่ ถูกตั้งขึ้นมาจากฝ่ายรัฐบาลนะครับ ในที่สุดนะครับ สาวหมวยปากเซเนี่ยก็ไปอยู่ในคุกห้าปี อย่างที่สาวเจ้ยคนนี้นะครับที่ออกมาพูดบอกว่าขนาดเผาถ่านขายยังถูกจับ หาหน่อไม้ขายยังถูกจับอันนี้เรื่องจริงครับในประเทศลาว อ่าที่ผ่านมาก็ถูกจับจริงๆ อันนี้คือเป็นการจำกัดสิทธิเสรีภาพในประเทศลาว เดี๋ยวลองไปดูคลิปนี้นะครับทุกคนคลิปที่ตอนนี้พี่น้องฝั่งสปป.ลาวทุกท่านเดือดร้อนหนักมาก นะครับเนื่องจากว่ามีการปล่อยน้ำเขื่อนและประชาชนโดนผลกระทบแบบไหนไปดูกันนะครับทุกท่าน
มื้อนี้วันที่ยี่สิบสี่ของน้ำงึมซี่เด้อของยังปล่อยสามประตูคือเก่าเนาะ แต่น้ำมันก็น้อยลงนิดนึงแล้วเนาะ เขาก็ปล่อยน้อยนิดนึงแล้วเนาะ เออสภาพมันมี วันที่ยี่สิบสี่เลย อาจ
นี่แหละครับทุกท่านนี่คือ
ฝน ฝนตกนี่ประมาณสองมื้อสามมื้อนี่ก็จะอาบแล้วเนาะ
ความเดือดร้อนประชาชนได้รับผลกระทบมาจากการปล่อยน้ำเขื่อน ฝนตกก็อีกส่วนหนึ่ง แต่การที่ปล่อยน้ำเขื่อน ออกมาแบบนี้นะครับมหาศาลแบบนี้ประชาชนแน่นอนนะครับหลบไม่ทัน อ่าคนเฒ่าคนแก่ก็ต้องได้รับผลกระทบ นี่แหละครับฉายาที่รัฐบาลลาวเนี่ยภูมิใจนักภูมิใจหนาว่า ลาวเนี่ยเป็นพลังงานแบตเตอรี่แห่งอาเซียน มีไฟฟ้าส่งขายต่างประเทศมากที่สุดในอาเซียน นะครับอ่าขึ้นชื่อว่าพลังงานแบตเตอรี่แห่งอาเซียน แต่ผลกระทบที่ประชาชนได้รับเนี่ยคือไม่มีการเยียวยาแต่อย่างใด เรื่องการวิพากษ์วิจารณ์ในสังคมลาวทุกวันนี้วิจารณ์ลำบาก นะครับเพราะว่าเขาเชือดไก่ให้ลิงดูมาแล้วที่ผ่านๆมาติดคุกจริงนะครับถ้าคุณจะไปตำหนิติติงนะครับว่าโอ้ยทางการลาวเนี่ยทางรัฐบาลทางเจ้าหน้าที่รัฐนี่ช่วยเหลือประชาชนล่าช้าขอความช่วยเหลือหน่อยทำอะไรอยู่ลองไปตั้งคำถามและวิจารณ์ดูนะครับว่าชีวิตจะปลอดภัยไหมในประเทศลาวนี่คือสาเหตุนะครับอย่างเช่นนะครับตอนนี้ภารกิจนะครับทุกท่านผมขึ้นให้ดู ภารกิจนายกรัฐมนตรีหรือว่าประธานประเทศลาว ผู้นำสูงสุดของคอมมิวนิสต์ลาวหรือว่าประธานาธิบดีลาวตอนนี้ มีภารกิจไปเยือนเกาหลีเหนือวันที่เจ็ดที่แปดตุลาคมนี้ อ่า ท่ามกลางประเทศลาวน้ำท่วมทั่วประเทศแต่ถามว่าใครกล้าวิจารณ์มันนะผู้นำคอมมิวนิสต์ลาว ประเทศดีๆเจริญพัฒนามีสิทธิเสรีภาพมีประชาธิปไตยประเทศที่ไม่ถูกคว่ำบาตร จากนานาประเทศ มันไม่ไปเยือน มันไม่ไปผูกความสัมพันธ์กับเขา แต่มันไปเยือนประเทศคิวบา เกาหลีเหนือ ยิ่งไปเยือน ยิ่งประเทศยากจนอยู่แล้ว ประเทศที่ถูกคว่ำบาตรอยู่แล้ว ยิ่งเขาจะมองไม่ดีอีก นี่คือความคิดของผู้นำคอมมิวนิสต์ลาว เอาลองประเทศไทยเอาผู้นำไทย ผู้นำประเทศไหนอีกนะครับอ่าลองไปเยือนเกาหลีเหนือสิ ไปจับมือไปกอดโอบกันสิ อเมริกาก็เพ่งเล็ง ถูกต้องไหมครับอ่าเกาหลีเหนือถูกคว่ำบาตรจากพันธมิตรอเมริกาทั่วโลก ลาวยังถูกคว่ำบาตรนะครับ หลายประเทศอยู่นะครับ ยังเสือกไปอีก นี่ก็เลยว่าไม่เห็นแก่ประชาชน เห็นแก่อำนาจของตัวเองนะครับอ่าเพื่อรักษาอำนาจไม่ได้หาผลประโยชน์ใดๆครับผู้นำสปปลาวนะครับ อีกคนหนึ่งสอนชัยศรีพันดอนเนี่ยเขาแบ่งกันนะอ่าผู้นำสูงสุดคอมมิวนิสต์ไปเยือนเกาหลีเหนืออ่านายกรัฐมนตรีลาวไปเยือนอเมริกา ไปประชุม ยู เอ็น เรียกร้องข้อเสนอขอให้นานาประเทศเลิกคว่ำบาตรอ่าคิวบาอ่าเพราะว่าเป็นคู่หูทางยุทธศาสตร์อ่ายุทธศาสตร์อะไรคิวบาเป็นประเทศปกครองแบบไหนครับคอมมิวนิสต์อ่าเรียกร้องให้อเมริกานานาประเทศนี่ช่วยเหลือเงินมาในการเก็บกู้ระเบิดตั้งแต่สมัยสงครามอินโดจีนเขาตัดงบประมาณไปแล้ว เพราะมึงไม่เปลี่ยน มึงไม่เปลี่ยนเรื่องสิทธิเสรีภาพ มึงไม่แก้ไขเรื่องสิทธิมนุษย์ในประเทศลาวเขาก็ปรับเปลี่ยนนะครับเขาก็ลดการช่วยเหลือลงอีกนิดนึงนะครับอ่านี่คือสิ่งที่รัฐบาลคอมมิวนิสต์ลาวไปประชุมกับประเทศยุโรปเขา สุดท้ายเป็นไงครับอ่าก็ไปโกหกเขาว่ามื้อมื้อเที่ยงในประเทศลาวนักเรียนในทั่วประเทศลาวมีอาหารเที่ยงให้กินนะครับ แต่คนในประเทศลาวเขาวิจารณ์เขาไม่ได้กินข้าวนะ เงินที่ช่วยเหลือมาคือเขาแบ่งกัน เอาพูดง่ายๆ คือ อันนี้คือการโกงการคอร์รัปชันแบบไม่มีการตรวจสอบในสปปลาว ฝากกดแชร์นำด้วยครับพี่น้องครับ คอมเมนต์กันเข้ามาครับพี่น้อง อีกประมาณสักสามทุ่มสองทุ่มครึ่งนะครับ เดี๋ยวมีการไลฟ์สดนะครับทุกคนวันนี้ผมเข้างานบ่าย มีเวลาท่านไหนว่างๆก็รอเข้ามาทักทายกันนะครับ สบายดี สวัสดีครับ